ผลงานเพลงจะเจอไม่ยังไงพันธุรัตน์ประเลียงไว้จนโตได้เป็นใหญ่มาก ผลงานเพลงช้าๆที่มีความหมายครับ
ห่วยมันนี่ นางฟ้า นางฟ้า กะบอ ทอ
อยู่ไสอยู่ไส
มีผัวแล้วบ่
เอาไปเสียพี่อยู่นะ
นอนอ นางฟ้า กะบอ ทอ
อยู่ไสอยู่ไส
มีผัวแล้วบ่
เอาไปเสียพี่อยู่นะ
นอนอ
คือม่วง
รจนา
สีไม่ได้ คือม่วงเนี่ย งามนี้รอดิ
อย่ามาปากหวาน
ไปหลุดเขาชอบกัน
น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
โอ้พี่อยู่ไง
มีแล้วอายก็บ่ว่า
มีแล้ว
ป่ามาอายก็สิเอา
แท้
ว้าวจังสัน
จังตี
ยืนยันเฮ้ย
สั้นหรือจังซี่
เกินไป
ถึงสามีสิผู้หาย งอป่าบ้าใบ ก็ใจเดียวนะ คือคำคือ
นุกกะฮักจริง ไปหา
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปั๊มดีไหมล่ะ
ขนม มันจบแล้วนั่นน่ะ
เอา
ไอ้ทั้งรออยู่เนอะ
อายจึงรอ มีพร้อมสับ
มีพร้อมสัก
ทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดา กะสิหักผัวน้องคนเดียวคือข้างวะ
ข้างบ่
ใส่ไฟบอกมันบอมันนะ
โง่ป้าบ้าไป
เงาะป่าบ้า ใบ ยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้ หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
เอาเหรอ
พูดมาก
ปรำ
ปั๊มดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมา ทำมือเยา นางเสือดาวจะกัดให้ดู
ขู่หรือ
ไม่คู่ลองดูถ้าพี่อยากรู้
เลียหน่อย
จะต่อยให้ดู
หัวงูไปเลย
รจนะจ๋า
รจนาจ๋า
จ้า
ไอ้เงาะขอเช็คชมรจนาจังหน่อยได้ป่ะจ้า
อะไรบ้างจ้า งานเพลงช้าๆครับผม
เขาคือว่าข้างว่ะ
เออคือข้างว่ะ
เอาสิ เปลี่ยนไปนะทุกคนครับเปลี่ยนไปเพจ Facebook ผมนะ ไอเปลี่ยนไปใน
เก็บของเดี๋ยวเก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าขึ้นรถก่อน
เฟซ เก็บไปขึ้นรถเดี๋ยวไป Facebook ไป
เก็บกระเป๋าขึ้นรถ
Facebook
เออเก็บกระเป๋าขึ้นรถเก็บกระเป๋าขึ้นรถเดี๋ยวเดินทางต่อ
นี่ผมถ้าได้ร้องเพลงข้างเลยเว้ย
เก็บกระเป๋าขึ้นรถครับเก็บกระเป๋าขึ้นรถ
ไม่ใช่เวลา
เออให้
อันเพลงยังวะ